คารมคำคมต่างๆเหล่านี้มีทั้งทางดีและทางร้าย บางประโยคแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ ความเป็นยอดคน ในขณะที่บางประโยคก็แสดงออกถึงความเหลวแหลก ฟ่อนเฟ่ในสังคมจีน ไล่เรียงตามยุคสมัยจากเก่าไปหาใหม่ และที่แน่ๆ ก็คือมีบางประโยคอยู่ในยุคสามก๊ก ประโยคเหล่านี้จึงมาแนะนำอย่างกระชับว่ามีใครพูดอะไรมีผลกระทบอย่างไร เพื่อกระตุ้นให้ผู้ที่สนใจ ได้ใช้แนวทางในการศึกษาค้นคว้าหารายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปนี้ ฮั่นหลิงตี้ ตำแหน่งนี้ขายถูกเกินไปขาดทุนแล้ว เสียดายที่ขายถูกเกินไปน่าจะต่อรองราคาให้สูงกว่านี้ ฮั่นหลิงตี้ ฮั่นหลิงตี้ฮ่องเต้ผู้เริ่มการขายตำแหน่ง พอทราบว่ามีคนรวยจ่ายเงินซื้อตำแหน่งขุนนางในราคาถูก กลับตรัสด้วยความเสียดายว่า ตำแหน่งนี้ขายถูกเกินไป น่าจะต่อรองราคาให้สูงกว่านี้ เฉาเฉาโจโฉ ข้ายอมทำร้ายทุกคนแต่ไม่ยอมให้ใครทำร้ายข้า โจโฉคิดและปฏิบัติเช่นนี้ตลอดชีวิต คำนี้ได้กล่าวเป็นหลักการดำเนินชีวิตของคนจำนวนมาก ไม่ต่างจากคำว่า กระหายก็ดื่ม หิวก็กิน แล้วเจ้าของวาทานี้ก็คือโจโฉแห่งสมัยฮั่นตะวันออกตอนปลายนี่เอง เฉินหลิน อยู่วงการนักเลง ไม่อาจเป็นอย่างอื่น ตอนที่เฉินหลินเป็นผู้ช่วยของหยวนเส้าหรือว่าอ้วนเซี่ยวเคยเขียนบทความด่าโจโฉ ต่อมาเฉินหลินถูกโจโฉจับเป็นเชลย เมื่อถูกถามว่าทำไมถึงด่าอย่างรุนแรง เฉินหลินตอบด้วยถ้อยคำข้างต้นนั่นแหละครับ ซ่งหลง แย่งภรรยาเขาเป็นการเจริญรอยตามแบบโบราณ ซ่งหลงยกคำนี้มาเยาะเย้ยโจผีบุตรของโจโฉที่แย่งเมียคนอื่น มีความหมายถากถางอย่างรุนแรงจนไม่อาจทนได้และไม่ได้พูดครั้งเดียว การตายของเขาจึงเป็นเพราะ ปากจริงๆหลินเป้ย เล่าปี่ ถ้าอาโตใช้การไม่ได้ให้ท่านกุมอำนาจแทน ท่านมีความสามารถมากกว่าโจผี10 เท่าย่อมดูแลบ้านเมืองจัดการงานใหญ่ได้วันข้างหน้าขอให้ท่านช่วยค้ำชูอาโต ถ้าอาโตยังใช้ได้ก็ค้ำชูต่อไปถ้าเขาใช้ไม่ได้ก็ปลดออกให้ท่านกุมอำนาจแทน เล่าปี่กล่าว เป็นคำสั่งเสียของเล่าปี่ ก่อนสิ้นชีวิตอย่าคิดว่าเป็นความจริงใจ แต่เป็นเล่เพทุบายครั้งสุดท้ายเพื่อให้จูกัดเหลียงขงเบ้ง จงรักภักดีต่อไป นี่เป็นประโยคอมตะในประวัติศาสตร์สามก๊ก ที่นำมาเล่าให้ฟังนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆพรานส่องโลกต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Premiumbeat.com.